ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ ที่นี่ที่สาธารณะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ
แล้วทำไมอ่ะก็ที่นี่มันไม่มีถังขยะนี่จะให้ไปทิ้งไหนอ่ะเนี้ยต้องถอดหน้ากาก โอ๊ยทำไมมันถอดไม่ออก
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ไปพี่แสง รอด้วยรอด้วยโอ้ยร้อน โอ้ยโอ้ยเฮ้ยพี่แสงที่นี่ใช่ไหมคะที่บริษัทที่พี่แสงอาจจะมาสมัครงาน
โอ้ใช่ที่นี่แหละเนี่ยตรงนู้นที่เป็นหลังใหญ่ๆตึกใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ
โอ้โห บริษัทใหญ่โตมโหฬาร่
ใช
รับรองว่าต้องให้เงินเดือนพี่แสงอย่างเยอะแน่ๆ
ใช่แล้วพี่ก็แอบไปทำข้อมูลมาแล้วที่เนี่ยพนักงานผู้ชายทุกคนหล่อแน่นหุ่นล่ำสเปคพี่เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
อุ้ยอย่างเงี้ยดีนะที่กุ๊กกุ๊กตัดสินใจมาส่งถูกอ่ะ
อืมไป
อะไร
จะทิ้งขวดน้ำอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเอาก็ทิ้งไหนเดีย
ไม่มีถังขยะเหรอ
ทำไมทำแบบนี้ล่ะครับ ที่นี่ที่สาธารณะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ
แล้วทำไมอ่ะก็ที่นี่มันไม่มีถังขยะนี่จะให้ไปทิ้งไหนอ่ะ มีหน้าที่ก็เก็บไปสิ เนี่ย
เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ
ทำไมอ่ะเนี่ยทำไว้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ย พี่แสงมาสกปรกหมดแล้วฝุ่นเยอะมากเลย
เฮ้ยรองเท้าดำหมดเลยเนี่ย ก็เขามีหน้าที่ทำก็ทำไปสิเป็นแค่คนสวนอ่ะ มีสิทธิ์อะไรมาสั่ง ว่าที่เลขาของบริษัทนี้ล่ะ
ใช่นี่เลขาท่านประธานเลยนะคะว่าที่อีกไม่นานก็จะเป็นละโอเคพี่แสงอย่าเสียเวลาเลยรีบไปดีกว่ามีป้อมยามตรงนั้น
ใช่
รีบไปดีกว่าเดี๋ยวสาย
ใช่
คุณครับ กรุณาแลกบัตรด้วยนะครับ
อุ้ย ตกใจ
ใจหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่แสงหน้าคุ้นๆมากเลยอะ
คุณตรงไหน
หน้าเหมือนคนเมื่อกี้เลยอะที่เก็บขวดอยู่ข้างหน้านะคะคนสวนอะ
เหรอ
อืม
ก็ จะมาสมัครงานอ่ะจะไปมีบัตรได้ยังไงอ่ะ
ต้องแลกบัตรฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์และติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ
อ๋อโอ้โห
เรื่องมากจริงๆอะเร็วๆ สีอะไรอ่ะ อ๋อสีชมพูฮะ ต้องตีแบบนี้
เป็นมาตรการของบริษัทนะครับ
อ๋อบริษัทนี้ฟุ้งฟิงนะคะ โอเคค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อุ้ยฮิมิโนโตนิโกโดนะโตชิมะวาคิโต
นี่ครับบัตร
อุ้ยเขาให้หัวใจอ่ะ
เขาต้องมีใจ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องพุ่งเป้าไปที่ประธานบริษัทเท่านั้น
อ๋อโอเค ไปไปไปกัน
A few moments later.
ห้องนี้ล่ะค่ะ ห้องของประธานบริษัท
เฮ้ยแน่ใจนะ
อืม
เดินหลงอยู่ตั้งนานเฮ้ยเอกสารครบ
ครบเอกสาร เดี๋ยวนะพี่แสง พี่แสงเวลาเจอประธานบริษัทนะคะ พี่แสงต้องทำตัวสุภาพ ห้ามวีน ห้ามเวียง
อืมได้
อืมแล้วต้องทำหน้าแอ๊บแบ๊วที่สุด แสดงเป็นคนดี ทั้งที่ไม่ใช่คนดีก็เถอะค่ะ โอเค ไป พร้อมนะ สูดหายใจลึกๆ โอเค ไป เฮ้ย
อะไร
นั่น พี่นั่งหันหลังอะพี่แสง ใส่เสื้อสีแดง
ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยใส่เสื้อเหมือนกุ๊กกุ๊กเลย จะต้องเป็นเนื้อคู่ของกุ๊กกุ๊กแน่
เดี๋ยว
สีเดียวกัน
ไม่ใช่ ชุดมันคุ้นๆดูดีๆ
ก็ชุดแดงแล้วก็ใส่หมวกไงคะ
ใช่ใส่หมวกแบบนี้ มีอยู่คนเดียว
ใครอะหนูน้อยหมวกแดง
ไม่ใช่ พี่คุ้มไง
พี่คุมไอไอผู้คุมสควิตเกมอะเหรอคะ
ใช่ เอ๊ะไปเรียกเขาว่าไอ้ได้ยังไง
อันนั้นน่ะมันโจร แต่อันเนี่ยประธานบริษัท
ไม่ใช่ คนเนี้ยพี่คุมแน่นอนคนที่แต่งตัวแบบเนี้ยมีพี่คุมคนเดียวคนอื่นไม่แต่ง
โอเค งั้นเราอะไปพิสูจน์กัน
จังหวัดไหนเนี่ย
พิสูจน์
เชิญ
โอ้โอ้ค่ะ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  เออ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  เดี๋ยวนะพี่แสง เนี่ยเรามาสมัครงานเลขาหรือว่ามาเป็นทาสในเรือนเบี้ยเนี่ย
ฮะ เอ้า สมัยเนี้ยมันต้องเลียแข้งเลียขา
โอ้โอเคเออเออเฮ้ย นี่มัน
พี่คมจริงๆด้วย เห็นไหมพี่บอกแล้วชุดก็เหมือนหน้ากากก็เหมือนเฮ้ย คิดถึงจังเลยอ่ะไม่มาหากันตั้งสามสี่วันน่ะ งอนเรา
อะไรอ่ะ ไม่ใช่นะครับ
จะไม่ใช่ได้ไงเฮ้ยพี่คงเป็นถึงประธานบริษัท ไม่ใช่โจรซะหน่อยเห็นไหมพี่เลือกไม่ผิด
เฮ้ย แต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่นะ ลองฟังเสียงดูสิ เออขออนุญาตนะคะ คุณร้องเพลงให้ฟังหนึ่งท่อนได้ไหมคะ
นมตามะลิ ปิ
เพลงนี้กุ๊กกุ๊กรู้จักค่ะ อย่าร้องเลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะสิบแปดบวกนิดนึงอะค่ะ
เฮ้ยแล้ว
พี่แสง พี่คุมอะของพี่แสงไม่ใช่คนนี้หรอกค่ะ
เฮ้ยแต่พี่ผู้ชายดูดิสูงก็สูงเหมือนกันผอมก็ผอมเหมือนกันหุ่นดีขนาดเนี้ยมีพี่คุมคนเดียว
เฮ้ย พี่แสง กุ๊กกุ๊กว่าพี่แสงถ้าอยากได้งานอะพี่แสงอย่าดื้อค่ะ
เอ้าทำไมอะก็นี่มันพี่คุมยังไงพี่ก็ต้องได้งานอยู่แล้วพี่เป็นแฟนเขานะ
เฮ้ย
พี่คุม
เฮ้ยไม่ใช่
ยังไงอะก็ต้องเป็นพี่คุมอยู่ละ ใช่ไหมคะพี่คุม อะไรอะถ้าไม่คุยด้วยก็ไม่คุยเนี่ย อย่างเงี้ยต้องถอดหน้ากาก โอ๊ยทำไมมันถอดไม่ออก
พี่แสงพี่แสงหยุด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  หยุด
หยุด
กุ๊ก
ทำไมพี่คุมสูงขึ้นเยอะเลยอะ
โอ้สูงมากเลยนี่คนหรือเสาไฟฟ้าเนี่ย อะอะไรคะ
ไปเอาของเขาทำไมเนี่ย
ช่วยเขาถือค่ะ
แล้วสรุปไม่ใช่พี่คุมเหรอ
แล้วเป็นใคร
ที่จริงแล้ว ฉันคือประธานบริษัท นี่มาสมัครงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีสิทธิ์อะไรมาแตะตัวฉัน หน้าฉันทำมาแพงขนาดนี้ นี่ไม่ดูเลยเหรอคะมาสมัครงานบริษัทเนี้ยฉันบริษัทฉันรับแต่ผู้ชายนี่แต่งตัวอะไรมาคะไม่รับค่ะ รับไม่ได้ถ้าฉันจะรับฉันรับแต่ผู้ชายที่มีซิกแพคกล้ามหรือแม้แต่รอยสักเท่านั้นค่ะ
นี่มันสถานที่ที่ฉันชอบดิ แต่เขาไม่รับฉันอะกูช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่แสงกูคุ้นหน้ามากเลยเฮ้ยคนนี้เมื่อกี้ที่กวาดขยะอยู่ตรงหน้าบริษัทนี่ เฮ้ยคนที่พี่ไปด่าเมื่อกี้เหรอใช่เขาเป็นถึงประธานบริษัท
เฮ้ยงั้นก็เท่ากับว่าพี่ สมัครงานที่นี่ไม่ได้นะพี่
ใช่แล้ว
ว่าแต่ชื่ออะไรนะคะ
ฉันชื่อโรเซ่ซาวครีมสกูบิดูหลาลาลา
โลอีกรอบนึงค่ะ
โรเซ่ซาวครีมสกูบิดูหลาลาลา
โอ้โหชื่อเอาซะหิวเลยค่ะ พี่แสง กูกลัวพี่แสงไม่ได้งานที่นี่แล้วแล้วค่ะเรารีบออกไปดีกว่าก่อนที่จะขายหน้ามากกว่านี้ไปไปไป ไปเอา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 คืนไหมคะขอสวัสดีค่ะท่านประธาน
Bye.